OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลังอเลนโรกานาโชนะครับผมเวอร์ชันนี้ เก้าสิบเก้า เลยนะ ก็น่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแหละผมว่านะเวอร์ชันอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดไม่ปะวะ ไม่ได้แต่แต่ตัวนี้ เก้าสิบเก้า นะ นะน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วผมว่า Garnacho อยู่ในแพ็คของ Young Star นะตอนแรกนึกว่าแพ็คยูฟ่าไม่ใช่เป็น Young Star นะครับผม โอเค โอเค อัพเลเวลนะครับผม อัพเลเวลแล้วก็อัพค่าพลังนะฮะ ช่วงนี้ reset ฟรีนะครับผม สี่ห้าวันหกวันนี่แหละนะ reset ฟรี จบสกอร์ใส่ไปสี่ ก็ไม่ได้เน้นยิงนะส่งบอลใส่ไปสี่ ก็ไม่ได้เน้นจ่ายเหมือนกัน <laughs> แล้วสรุปเน้นอะไรวะเนี่ยนะครองบอลโอ้โหนี่เน้นๆแน่ครองบอลสิบสองนะเน้นๆเลยว่ะ เน้นๆเลยว่ะนะเด็กสิบเอ็ดนะเด็กสิบเอ็ดเด็กสิบเอ็ดโอเคโลเวอร์แปดโลเวอร์แปดก็เน้นเน้นครองบอลกันในความเร็วแหละนะแล้วก็เศษหนึ่งใส่เกมรับนะอันนี้ตามสูตรนะแต่ตามสูตรเนี่ยมันก็ดีแต่นะนะนะอยากลดครองบอลนะครับผมอยากลดครองบอลแล้วไปเพิ่มเพิ่มเด็กนะอยากลดครองบอลแล้วเพิ่มเด็กมันก็จะดีนะนะมี stat เก้าเก้าสองอันเลยนะครับผมลดครองบอลแล้วก็เพิ่มเด็กแบบนี้ overall เก้าห้าเหมือนกันนะรวม boost ก็เก้าเก้าเหมือนกันนะครับผมปรับเก้าเก้านะก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะจากครองบอลเป็นเด็กก็เหมือนลดลดครองบอลลงหนึ่งเพิ่ม speed ต้นกับ balance ให้เป็นเก้าเก้าก็ถือว่าดีนะครับผมซึ่งมันก็เก้าแปดอยู่แล้วนะก็เพิ่มเป็นเก้าเก้าไปจบๆนะฮะเท้าขวานะสไตล์ปีกนะครับผมเกมรุกแปดแปด ball control แปดเก้าเลี้ยงบอลเก้าสิบเอ็ดและบอลกับตัวแปดห้าส่งสั้นเจ็ดสิบเปิดบอลเจ็ดสิบเอ็ดจบสกอร์เจ็ดหกระหว่างยิงกับจ่ายก็ก็ต้องจ่ายแล้วแหละโอ้ยก็ต้องยิงแล้วแหละนะความโค้งเจ็ดสิบเอ็ด aggression เจ็ดสิบนะ speed เก้าสิบ speed ต้นเก้าเก้านะถ้าไม่ถ้าไม่เปลี่ยนสูตรเนี่ย speed ต้นจะอยู่เก้าแปดนะก็เลยเปลี่ยนสูตรให้เป็นเก้าเก้านะพลังงานยิงแปดสี่แล้วก็ balance เก้าเก้าถ้าไม่เปลี่ยนก็เก้าแปดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มี stamina แปดสี่นะฮะนี่มีก็มี stat เก้าเก้าไปสองอันนะสำหรับ Garnacho ถือว่าเจ๋มถือว่าสวยนะฮะโอเค อู้ skill น้อยจังวะ สับขาหลอกปั่นโค้งยิงท่ายาก แล้วก็เรียกฟาวเพิ่ม skill ได้ แต่ skill น้อยจังวะให้มาน้อยนะเนี่ยนะถือว่าให้มาน้อยให้มาน้อย แต่แต่ stat กับ overall ถือว่าน่าเล่นนะ stat กับ overall ถือว่าน่าเล่นสำหรับการนาโชก็น่าจะเป็น pick ที่ดีสุดละมั้งผมว่านะน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดีสุดนะ ผมว่านะแมนยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดโอ้โห Garnacho แปดสองอะไรไม่ได้อัพค่าพลังเลยนะนะฮะเฮ้ยแมนยูมีน้อยจังวะแมนยูมีน้อยจังวะนะโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับอ่าอัพค่าพลังนะครับผมอเลฮานโดร Garnacho นะก็เป็นตัวที่ดีที่สุดไหมต้องไปเทียบค่าพลังอีกทีนะแต่เวอร์ชันนี้เลี้ยงบอลดีความเร็วจัดอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Garnacho แต่ถามว่ามีตัวที่เร็วกว่านี้ไหมเหมือนจะมีนะ เหมือนจะมีนะนะอันนี้มันเก้าสี่จ้ะ speed ต้นเก้าเก้า hole player เนี่ยพวกนี้นะแต่พวกนี้ครองบอลไม่ค่อยดี ครองบอลไม่ค่อยดีแต่ได้จบสกอร์ feature เขียวแต่ speed โอ้โห speed คือดีกว่าตัวล่าสุดก็จริงแต่หลายๆอย่างตัวล่าสุดโอเคกว่านะ ผมว่านะโดดเด่นกว่า แต่ตัวนี้เวอร์ชันนี้ speed ดีกว่านะ speed ดีกว่า Garnacho แล้วก็มีเวอร์ชันเดียวด้วยนะนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's